สวัสดีค่ะ สวัสดี สวัสดีทุกท่านทุกคนนะคะ มากินข้าวกับพี่ณีนะคะ พี่ณีก็ตำน้ำพริกกะปิถ้วยเบ้อเร่อเลยนะคะ อยากกินเผ็ดๆ อืมน้ำพริกกะปิ เผ็ดถึงใจเลยนะคะ ชิมให้ดูกัน แซ่บ นี่ก็จะเป็นเออ สลัด เดี๋ยวให้ดู ผักสลัดฟันสิงโตนะพี่นีไปเก็บมานะคะ อันนี้ก็จะเป็นกระเทียมป่า กระเทียมป่านะคะพี่นีดองเมื่อคืนนี้นะ แล้วก็เราก็จะมีเออ แตง แล้วก็ ไข่ต้ม แล้วก็จะมี เส้นขนมจีนนะคะ พรุ่งนี้ก็จะกินกับมือนะคะ จะกินให้อร่อยนะคะ กินกับมือเพราะว่าเราไม่ค่อยเจริญอาหาร <laughs> ไม่ค่อยได้กินพริก ไม่ค่อยได้กิน เหมือนชาวบ้านเขานะ อันนี้ก็เลย ขอหน่อยนะคะ ขอสักหน่อย นี่ ทำยังไง ทำไงจะได้เห็นชัดๆนะคะ อ่ะ น้ำพริก น้ำพริกเนาะ ว้า มองไม่เห็น กินกับขนมจีนนะพริกกะปินะ ชิมดูกัน ก็จะตำแตงนะคะ ตอนนี้ มัน มันจะกลัวเสียรสชาติเนาะ เราก็เลยเอาแตงมาจิ้ม เอาดีฝ่า เผ็ดมากนะคะทุกคน ลูกชายเปิดเพลงดังมาก อืม กระเทียมของเรากำลังเปรี้ยว พอกินนะคืนเดียว คืนเดียวใช้ได้ อืม อืม สปาเกตตี้ไทย โอ้โหเผ็ดออกหูเลยค่ะ แตกเนื้อสาวเลย อืม อือหือ อือหือ